ฉันจะไล่ถามนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะเริ่มจากคนแรกที่ดูพร้อมที่สุดนะคะอืมน้องป๊อปแล้วกัน
ค่ะก็ดีค่ะช่วงนี้
ที่วันนี้มาเป็นพวกสดเลยครับ
ข้าวขนมกันนะคะ
เอาไว้กันสามโล
เอามาสามโลสามโล
อ่ะโอเค พี่ขอสามโลแล้วกันสามโลเท่าไหร่แสดงถึงความพร้อม อ่ะขอบคุณค่ะลูกไม่เป็นไร
อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลย
ได้ค่ะ เดินดีๆเนาะคนต่อไปละกันน้ำตาลค่ะเป็นไงบ้างจ๊ะ
ดีค่ะ แต่เบื่อเบื่อมาก รู้สึกอ้วนขึ้นด้วยค่ะเศร้า
จริงเหรอพี่ดูไม่ออกเลยนะ
จริงเหรอ
จอย
น่าเบื่อนิดนึง อยากหาอะไรทำมาก
อยากทำอะไรดี เดี๋ยวพี่มีกิจกรรมให้ทำนะจ๊ะ
ๆ รอเลยค่ะ ปูเสือรอเลยค่ะ
โอเคเต้นรอไปก่อน พี่แพตเตอร์บ้างพี่แพตเตอร์
อยู่แต่ห้อง
อยู่ห้องใครคะเนี่ย
อยู่ห้องที่บริษัทเปิดให้นั่นแหละไม่ได้ไปไหนอยู่เนี้ยเฮ้ย
อ่ะโอเค คนถัดไปน้องกวาง
ยังไงคะแม่คือมันน่าเบื่อเนาะช่วงนี้ทุกคนน่าจะเบื่อเหมือนกันแหละ แต่ก็คือใด ๆ ตอนนี้ training อยู่เนาะมีเวลาเบื่อแต่ก็คือต้องเบรกตัวเองไปเรียนหนังสือด้วยจ้ะ
เป็นหนังสืออะไรอ่ะ
ก็เรียนของ เอ เอส เอ็ม นั่นแหละแม่
โอเค พอละไม่อยากรู้ละค่ะกวาง ถามคนสุดท้ายดีกว่า ถามชิปละกันชิป สวยสุดในซอย ไหนบอกพี่เมย์ซีทำอะไรบ้าง
ว่างมากแม่หาทำจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้
ได้ค่ะ หางานให้ทำเดี๋ยวนี้เลย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ มีแต่คนอยากหางานทำพี่ได้โปรเจกต์มาจ้า
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
ให้หนูไปถ่ายแบบเหรอ
หยุดก่อน
ไม่นะน้องเกมพันหน้าได้อยู่
อุ๊ย
อายุน้อยร้อยหน้า
สถานการณ์เนี่ยเรียกว่าบูลลี่นะคะทุกคน
โอเค ติดสายตรงหา เอช อาร์ หนึ่งก็คือโปรเจกต์ที่จะให้ทำอ่ะ พี่ยังไม่รู้ว่าพี่จะทำอะไรตึงโป๊ะก็คือเขาให้เราไปคิดตามเขาเรียกอะไรนะเหมือนไลฟ์สไตล์ของเราเนาะเป็นคนเก๋อยากทำอะไรเพื่อให้สังคมเห็นความเก๋ๆของเรา
อยากให้ทำอะไรเหรอคะ อยากให้มีคอนเทนต์อะไรสนุกสนุกแบบลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็ดีนะ ยิ้มว่าไง
ก็คิดเหมือนใหม่แหละว่าอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ให้คนมาติดตามดูใน YouTube หรือว่าลงตามพวก story ใน ไอ จี Facebook ต่างๆเนี้ยค่ะ
TikTok ไหมคะ TikTok แบบคนหาดูเยอะเลย แบบช่วงนี้ว่าง
ก็ดีนะ TikTok พี่ชอบ
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น
เอ้ย อันนี้ดี ใครจะเป็นเมียหลวงใครจะเป็นเมียน้อย
ๆแล้วบทเป็นน้อยค่ะ
พี่ป๊อปอยากทำไหม YouTube เพื่อนโหวต YouTube แหละ
YouTube ก็ได้นะคะพี่ TikTok ก็ดีค่ะ มันสั้นกระชับ แล้วก็เข้าถึงคนได้เยอะ ถ้าเป็น YouTube ก็คือจะมีคนตามเราไปเรื่อยๆเลยนะคะพี่ ก็ดีต่างกัน
ฟังโหวต YouTube นะจ๊ะ ถ้าจะทำคอนเทนต์ลง YouTube เนี่ยเราต้องทำอะไรวะ
คือหนูชอบดู TikTok อะค่ะพี่ฝ้าย แล้วหนูก็แบบไปชอบไปเห็นแบบคลิปที่เขาแบบเสริมสวยกัน ก็ชอบ ถ้าถามว่าหนูอยากทำไหมหนูก็อยากทำตามอย่างนี้ค่ะ
ได้ คอนเทนต์นี้อาจจะปรึกษาน้องใหม่นะคะ น้องใหม่รออยู่ อ่ะโอเค
ได้เลยค่ะ
ถ้าส้มส้มอยากเป็นสไตล์จัดบ้านจัดห้องนอน
โอเค จัดห้องใช่ปะห้องพี่ก็รกอยู่ งั้น อี พี นี้มาทำบ้านพี่เนาะ <laughs> จะมีคนจัดบ้านให้พี่สนใจอันนี้จัดบ้าน น้องเบียร์แล้วกันน้องเบียร์
ค่ะช่วงนี้เขาก็ฮิตแบบว่ากุ้งดองใช่ไหมเบียร์ก็แบบมีในใจเป็นแบบของทะเลดองแล้วเบียร์ก็ติดตามแบบว่า อาเน็ตไอดอลที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยมันน่าทำมากเลยพี่ฝ้ายแล้วก็แบบกินโชว์อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความแบบว่าชวนชักชวนให้เขาแบบลองทำตามเราดูแล้วก็แบบเบียร์ได้สูตรน้ำจิ้มสูตรเด็ดมาจากคุณยายค่ะ
อ่ะอีกสักคนแล้วกัน ในนี้ใครคิดว่าสวยสุดเปิดไมค์มาจ้ะ
จะเป็นใครไปไม่ได้ หนูเอง
ไม่น่าเชื่อเลย แววเชียวหน้าผาก
ช่วงนี้แบบว่าจัดการเสื้อผ้าอยู่แม่คือมันเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ใส่แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบไม่มีที่จะวางแล้ว เดี๋ยวไปดู YouTube แล้วก็จัดตู้เสื้อผ้าโชว์ซะหน่อย
หรือว่าจะมาจัดบ้านพี่ก็ดีนะ มาพร้อมส้มเลย
ไม่จัดบ้านตัวเองนี่แหละจะไปจ่ายให้พี่ทำไม
เอาเหรอ <laughs> โอเค ได้ค่ะ
หนูหนูขอเสนอ
ไม่มี
ปางได้ไหมคะชอบเต้นตลอดเลยอะลิปซิงอะไรอย่างเงี้ยใน TikTok อะ
กวางเหรอ น้องกวางอยากได้ อี พี อะไรลูกสาว
อย่ามาน้องเบียร์คือถ้าของกวางเองอะกวางอยากเสนอแบบให้ถ่ายประมาณว่าการ match look เสื้อผ้าของแต่ละคนเหมือนอย่างพี่ส้มอย่างเงี้ยแต่งตัวเก๋ใช่ปะก็คือแบบหา match ชุดช่วงแบบ work from home มาโชว์หน่อยโชว์ให้คนในช่อง YouTube เราดูแล้วแบบอาจจะไปหาซื้อตามผ่านแอปเราด้วย
อืม ดีรักบริษัทฉันจะโปรโมทให้อีกขั้นหนึ่ง น้องกวาง พี่อยากเห็นยูคูเลเล่อะยังอยู่ไหมลูก
แม่มันเป็นฝุ่นแบบเคลอะเพราะว่าไม่ได้จับน้องเลยอีโชว์หนึ่ง
มันเป็นของเล่นเหรอ
ไหนไหนดีให้เพื่อนฟังซิสักเพลง
มันไม่ได้เป็นของเล่นมันเป็นของจริงพี่ฝ้ายตอนนี้เล่นไม่ได้เราต้องตั้งสายก่อนว่าสายมันเพี้ยน
ถ้าเสียงเราเพี้ยนอ่ะก็ไม่เป็นไรสายก็ไม่ต้องตรงก็ได้
เออเลิศพักก่อนอันจับให้หนึ่งคอร์ดนะคะอันนี้เป็นคอร์ด G นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันเพี้ยน
อ่า พอดีดแล้วเหมือนลุลาเลยอ่ะ
เพราะจังเลยอ่ะโอ้โหไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ตบมือให้พี่กวางค่ะ
เป็นเลือดเลย